คุณหมอคะหนูเป็นมะเร็งปากมดลูกรักษาเสร็จทุกขั้นตอนแล้วค่ะใส่แร่มาหนึ่งเดือนมันมีน้ำเหมือนขาวๆเนี่ยค่ะไหลออกมาจากช่องคลอดแล้วก็คันมากเลยค่ะมันจะเป็นอันตรายไหมคะ
เมื่อไหร่ที่เราเป็นมะเร็งเราฝังแร่นะคะ ฉายแสงนะคะ
อืม
เมื่อไหร่ฝังแร่ก็อาจจะมีการอักเสบติดเชื้อภายในได้นะคะ ก็ถ้ามีน้ำออกมาพบแพทย์นะคะ พบแพทย์เลยนะคะ อาจจะเป็นการอักเสบติดเชื้อ แต่ที่ต้องระมัดระวังบางอย่างก็คือที่ชวลีเคยเจอนะคะ คือมะเร็งปากมดลูกมันกินทะลุเข้าไปที่กระเพาะปัสสาวะ แล้วก็เป็นน้ำปัสสาวะไหลออกมานะคะ
อืมค่ะ
ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ควรพบแพทย์เลยค่ะ เมื่อไหร่ที่มีน้ำผิดปกติไหลออกมานะคะ แล้วส่วนใหญ่ก็จะแก้ได้ยังไม่ต้องกังวลนะคะ พบแพทย์เลย แล้วก็ปัจจุบันนี้มะเร็งปากมดลูกยังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของหญิงไทยอันดับสองนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ชวลีไม่รู้เป็นไร น้องต่างเจอมะเร็งปากมดลูกบ่อย
ค่ะ
หลายคนทีเดียว คนไหนที่ไม่ตรวจภายใน สิบ ปีขึ้นไปเวลามาเนี่ยนะคะ ปัจจุบันเนื่องจากว่ารัฐบาลมีการให้ตรวจหาไวรัส HPV คนที่ไม่ตรวจภายใน สิบ ปีขึ้นไปแล้วมีไวรัส HPV ก็มาด้วยมะเร็งปากมดลูกระยะลุกลามทีเดียว ก็ยังแนะนำคุณผู้หญิงทุกคนนะคะว่าควรจะตรวจภายในอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง
ค่ะ
บอกโอ้มะเร็งปากมดลูกเขาบอกห้าปีสิบปีทำที จริงๆแล้วการตรวจภายในนั้นไม่ได้หามะเร็งปากมดลูกอย่างเดียวแต่เป็นหามะเร็งปากมดลูกเป็นของแถมไปด้วยนะคะ ดูอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอก ดูช่องคลอด ดูปากมดลูกมีแผลไหม มีติ่งเนื้อไหม บางคนก็มีติ่งเนื้อนะคะ แล้วก็ทำให้มีเลือดออกผิดปกติ แล้วก็มดลูกโตไหม รังไข่เป็นยังไง บางทีก็คลำบางส่วนของลำไส้ได้ด้วยนะคะ โหรถเรายังเข้าอู่น้องต่าง
ค่ะใช่
ตามจำนวนไมล์ ใช่ เรานี่กลัวมากเลย
<chuckles> ค่ะ
ครบจำนวนไมล์เข้าอู่ แต่คนเราเนี่ยไปจำนวนไมล์จำนวนวงปีนะคะ ไม่เข้าอู่เลย ตรวจนะคะ มะเร็งปากมดลูกเป็นโรคที่ป้องกันได้และรักษาได้
อืม
เนื่องจากเป็นมะเร็งชนิดเดียวเลยค่ะ ที่ทราบสาเหตุว่ามันเกิดจาก
อืม
ไวรัส HPV นะคะ
รักคืออะไร